มาค่ะ เที่ยงนี้เราก็ได้เมนูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ แบบกะละมังเลยค่ะ กะละมังใหญ่ๆ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแซ่บๆเลยค่ะ พู้นน่ะกะละมังบักใหญ่หนึ่งได้บักหลาย อื้อ เทิงคอไก่เทิงเลือด เทิงขาไก่ ตีนไก่พี้ หลายแรง ก็สิกินกับมะระ มะระถั่วงอก อันนี้ก็กี่พริกจ้ำกะปิเนาะค่ะ นี่หอมแขก อันนี้มะระขี้นก โหระพา แล้วเราก็มากินกันเลยจ้า แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ อืม จิ้มกะปิ อืม ร้อนเหงื่อแตก อืม มาแซ่บๆนำกันเด้อ อืม มีแรง อืม แซ่บ อืม